สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อใครกำลังว้าวุ่นใจเพราะคุณ โอเค คนคนนี้นะ ลัคนาหรือราศีของเขานะคะ โดดเด่น เด่นชัดเลย ธาตุลมเป็นหลักนะ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็มีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เอ่อ ลักษณะ คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณ หรือไม่ก็ถ้าไม่ได้อายุน้อยกว่าคุณเนี่ย แสดงว่าเขาอ่ะเป็นคนที่มีนิสัยหรือความคิดทัศนคติอะไรบางอย่างที่เป็น เป็นเด็ก เด็กมากๆเลยอ่ะ คือโตแต่ตัว โตแต่อายุ แต่ว่าความคิดความอ่าน หรือทัศนคติมุมมองเขายังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งชอบ ชอบทำตัวเหมือนเด็ก ทำตัวไร้สาระ ทำตัวแบบเรื่อยเปื่อย ไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ย อืม ชอบขี้เล่นนะคะ คนนี้เป็นคนขี้เล่น เป็นคนที่แบบว่าชอบอะไรแบบ เอ่อ รื่นเริงสังสรรค์ สบายๆ ชิลๆ ชอบเฮฮาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย ไม่ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม ไม่ชอบให้ใครมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ อืม แต่ว่าตัวเขาอะ แต่ตัวเขามีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคนอื่น งงไหม <laughs> คือสมมุติว่าถ้าเขาชอบใครหรือคบกับใครคุยกับใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย เขาอะจะรู้สึกว่าเขามีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคนคนนั้น เขาอาจจะมีอาการหึงหวงอะไรแบบนี้ได้ แต่คนคนนั้นน่ะ ห้ามมา ห้ามมาแบบเจ้ากี้เจ้าการกับเขา ห้ามมาทำตัวแบบแสดงความเป็นเจ้าของเขา ไม่ได้ เออ งงไหมนิสัยแบบนี้ ก็นั่นแหละ เป็นตัวตนเขาอะนะคะ คือเขา เขาจริงๆแล้วอะเขาเป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบให้ใครมาควบคุม อืม แต่ถ้าจะคบกับเขาเนี่ย ต้องคบแบบชิลๆสบายใจ คือไม่ต้องไปคุม แต่ เอาเป็นว่าเขาเขาจะเป็นคนลักษณะที่ถ้าถ้าสมมุติไปคุมเขาหรือไปจี้เขาไปทำอะไรที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัดอ่ะเขาจะวิ่งหนีเออแต่ถ้าเราอ่ะอยู่เฉยๆ ไม่คุมแล้วปล่อยชิลเดี๋ยวเขาวิ่งเข้าหาเอง อืม จะเป็นแบบนี้มากกว่านะคะเพราะเขาอ่ะจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบสบายใจอ่ะพื้นที่ที่สบายใจถ้าใครที่อยู่ด้วยแล้วหงุดหงิดรำคาญขี้บ่นหรือว่าชอบชวนทะเลาะอะไรอย่างเงี้ย คนนี้อยู่ด้วยไม่ได้ อืม เพราะตัวเขาเองอ่ะก็ไม่ใช่ย่อยตัวเขาเองก็ไม่ยอมใครเหมือนกันนะคะ เอ่อเป็นคนที่ ค่อนข้างเจ้าชู้ อืมมีความเจ้าชู้อยู่ในตัวก็อย่างที่บอกอ่ะนิสัยเด็กๆอ่ะถ้าคนที่คิดได้ถ้าคนที่มีความคิดแบบเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะค่อนข้าง จะไม่ค่อยไม่ค่อยเจ้าชู้อ่ะคือหมายความว่าอาจจะมีความเจ้าชู้แต่ก็ควบคุมตัวเองได้แต่คนคนเนี้ยจะปล่อยจอยอะค่ะไม่ค่อยควบคุมอยากทำอะไรก็ทำตามใจฉัน เออ แล้วก็เป็นคน ลุยๆอ่ะ อยากทำอะไรทำเลยกล้าคิดกล้าทำแล้วก็ไม่สนใจด้วยว่าว่ามันจะดีหรือไม่ดี ไม่สนใจว่าใครจะพูดยังไงไม่สนใจว่าใครจะมองยังไงด้วย อืม แล้วค่อนข้างเป็นคนใจเร็วใจร้อนนะคะคิดเร็วทำเร็วใจร้อนด่วนได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะเป็นคนที่รักง่ายหน่ายเร็วด้วย อืม แต่ แต่ ถึงจะเป็นแบบนั้นก็เถอะ เขาเองก็เป็นคนที่เซนซิทีฟ ถึงแม้ว่าเขาบุคลิกของเขาหรือความเป็นตัวตนของเขาเนี่ยอาจจะทำให้ใครเสียใจมามากมายแล้ว อาจจะทำให้คนอื่นเสียใจมาหลายคนแล้วทำให้ใครเสียใจมามากมายแต่ว่า ทั้งทั้งที่ตัวเขาเองอะ ก็เป็นคนที่อ่อนไหวเป็นคนเซนซิทีฟเป็นคนที่ฝังจิตฝังใจเหมือนกัน แต่เขากลับไม่นึกถึงตรงนี้นะเวลาที่เขาจะทำให้คนอื่นเสียใจอ่ะเขากลับไม่นึกถึงว่าเออถ้าเป็นตัวเขาอ่ะมันจะเจ็บปวดมันจะเสียใจแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็อย่างที่บอกอ่ะนิสัยเด็กนิสัยเด็กมากๆคนนี้ เขากับคุณเนี่ย ชัดเจนนะตามไพ่เป็นความสัมพันธ์เก่าๆนะคะเป็นคนรักเก่าเป็นแฟนเก่าเป็นคนคุยเก่า เป็นคนที่คุณรู้จักดีอยู่แล้วและเนี่ย เคยมี เคยมีประเด็นกันมาก่อนเคยทำให้คุณเสียใจมาก่อน เคยรักกันเคยชอบกันเคยมีช่วงเวลาดีๆด้วยกันแต่ว่าก็มีช่วงเวลาที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดเสียใจเหมือนกัน อืม ก็นั่นแหละแฟนเก่าความสัมพันธ์เก่าๆนะคะทีนี้คนคนนี้คนเก่าของคุณเนี่ยเขาว้าวุ่นใจเพราะอะไร ทำไมเขาถึงว้าวุ่นใจ เกี่ยวกับเรื่องของคุณ อ๋อ คือ ต่อให้เขาจะหายไปจากชีวิตของคุณ ต่อให้คุณและเขาไม่ได้คุยกันแล้ว ไม่ได้ติดต่อกันแล้ว เหมือนตัดขาดกัน แต่ว่าเขายังแอบส่องแอบมองยังติดตามความเป็นไป ยังอยากรู้เรื่องราวของคุณอยู่นะ คือถ้าคุณกับเขาไม่ได้บล็อกกันน่ะ เขาก็ยังแอบส่องคุณอยู่ เออ แอบส่องแอบมองคุณอยู่ แต่ถ้ากรณีบล็อกกันมันอาจจะหมายความว่าเขายังสนใจยังอยากรู้เรื่องราวของคุณ แล้วทีเนี้ยพอเวลามันผ่านไปอะค่ะ เขายิ่งมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณเนี่ย เอ่อ น่าจะตัดเขาได้แบบ จริงๆจังๆแล้วอะ คือคุณดูนิ่ง คุณดูสุขุม คุณดูไม่ทุกข์ไม่ร้อน เขารู้สึกว่า ตอนเนี้ยคุณอาจจะเด็ดขาดแบบ คือก่อนหน้านี้คุณอาจจะยังมีอาการอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณยังแคร์เขา คุณยังห่วงเขา ยังแบบว่า อะไรอาวรณ์อะ อืม ยังรอคอยให้เขากลับมา ยังอยากคืนดีกับเขาอะไรเงี้ย แต่ณตอนเนี้ย ปัจจุบันเนี้ย เขามีความรู้สึกว่าเหมือนคุณ ตัดสินใจละเด็ดขาด แล้วคุณก็นิ่งมาก คุณเหมือนไม่แคร์อะไรแล้ว คุณพร้อมที่จะก้าวเดินไป คุณพร้อมที่จะตัดแล้ว คราวเนี้ยเป็นการตัดแบบตัดเลยด้วยนะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ตัดแล้วอะยังยังมีการให้โอกาส ถ้าสมมุติเขากลับมาแล้วยังคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ย แต่เขามีความรู้สึกว่าครั้งเนี้ย ถ้าคุณตัดแล้วคุณตัดเลย คือคุณไม่ให้โอกาสเขาอีกแน่นอน คุณจะไม่เอาเขาอีก ไม่ว่าต่อให้เขาจะ คานเข่าคานเข่าเข้ามาหรือว่าจะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงเป็นคนที่ดีขึ้น หรือจะ เอ่อมาแสดงความรักกับคุณยังไง คือคุณก็จะไม่ใจอ่อนแล้ว เพราะคุณนิ่งแล้ว คุณพอแล้ว คุณอยู่ในจุดที่ สบายแล้วอะเหมือน หลุดพ้นจากจากเขาออกมาแล้ว ต่อให้เขาจะทำยังไงก็ไม่ได้สะทกสะท้านอีกแล้ว ไม่มีผลต่อหัวใจของคุณอีกแล้วอย่างเงี้ย เขามีความรู้สึกอย่างนั้น เขาเขาเริ่มเห็นอาการอะไรบางอย่าง หรือเริ่มระแคะระคายหรือเห็นความเปลี่ยนแปลงไปของคุณ เป็นการเปลี่ยนแปลงในด้านที่ที่ดีนะคะ ก็คือคุณ ในความรู้สึกเขานะ คือคุณแบบนิ่งขึ้นน่ะ ไม่ใช่ว่าเขามองว่าคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แต่หมายถึงว่า ผู้อ่านเนี่ยรู้สึกว่าถ้าคุณเป็นแบบนั้นจริงๆอ่ะ นั่นคือดี หมายถึงคุณ นิ่งได้ คุณ เอ่อ อยู่ด้วยตัวเองได้ คุณไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่เสียใจ พร้อมที่จะก้าวเดินต่อไป พร้อมที่จะ move on พร้อมที่จะมีความสุขด้วยตัวเอง ดูแลตัวเอง ดูแลหัวใจ ดูแลความรู้สึกของตัวเองได้ คือดีแล้ว เนี่ย แล้วเขาก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้า ถ้าคุณเป็นแบบนั้น แต่เขาอะคิดต่างจากผู้อ่านตรงที่ว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นผลเสียมันไปอยู่ที่เขา เออ มันไม่ใช่ผลดีสำหรับตัวเขา มันอาจจะเป็นผลดีสำหรับคุณ แต่มันไม่เป็นผลดีสำหรับเขา เพราะนั่นหมายความว่าเขาจะไม่สามารถกลับเข้ามาในชีวิตคุณได้อีกแล้ว แล้วทำไมเขาถึงอยากกลับเข้ามาในชีวิตของคุณล่ะ เอาจริงๆเขาเขาอ่ะชอบคุณ เขาหลงรักคุณ เขาหลงเสน่ห์คุณ คุณเป็นคนที่เรียกว่าตรงใจตรงสเปคในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วคุณก็เป็นคนที่มีความรักที่บริสุทธิ์ หรือว่าเป็นความรักที่ดี มีความเข้าอกเข้าใจเขา ในสายตาเขาตอนนี้เขามองว่าคุณมีเสน่ห์นะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วเนี่ย คือเขาอ่ะอยากอยากกลับมาหาคุณ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากเริ่มความสัมพันธ์ใหม่กับคุณอะแต่ว่ามันติดตรงที่เขารู้สึกว่าเหมือนคุณจะไม่เอาเขาแล้วเลย เขาก็เลยว้าวุ่นใจ <laughs> เออ นะคะอาทีนี้เขาจะทำยังไงคะหกเหรียญ สองถ้วย อุ้ย The Star เขาจะ อืม เขาจะใช้วิธีทำดีกับคุณน่ะ แล้วก็ทำให้คุณเห็นว่าเขารักคุณมากแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แสดงว่าคนคนนี้เขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันนะ เขาจะหาวิธี หาวิธีกลับเข้ามาคือ ยังไม่ยอมง่ายๆ นี่ดูสิ อืม เนี่ย เขาดูมุ่งมั่นนะ เขาดูมุ่งมั่น เขาดูตั้งใจ เขาดูแบบ จะต้องเอาให้ได้อะ ไม่ยอมถูกทิ้ง ไม่ยอม ไม่ยอมให้คุณทิ้งเขาไว้ข้างหลัง ไม่ยอมให้คุณปลดปล่อยเขาไป เอาจริงๆ เขาเองต่างหากไม่ยอมปล่อยคุณ อืม เขาจะทำดีกับคุณมากๆนะคะ ดีแบบ แบบที่คุณใจหายอ่ะ ดีแบบที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน ก่อนหน้านี้ไม่เห็นเคยสปอยฉันขนาดนี้เลย ไม่เห็นเคยเปย์ฉันขนาดนี้เลย คุณก็จะได้เห็น แล้วก็ความรัก ความเอาใจใส่ ดูแล ทำนู่นทำนี่ให้ ให้ความสำคัญกับคุณ เนี่ย มาทุกอย่างเลย นั่นคือสิ่งที่เขาจะทำ แล้วมันจะดีไหม ถ้าสมมุติเขากลับมาจริงๆ อืม <laughs> ให้ระวังภาพลวงตาไว้นะคะ คือถามว่ามันดีไหมมันมันก็โอเค มันก็ได้อยู่ มันก็จะมีความสุขแต่ว่า มันมันไม่ได้สุขขนาดที่ว่า มันไม่ได้สุขขนาดที่คุณคิดอะคืออย่างที่บอกอะเขาจะเข้ามาทำดีกับคุณดีแบบดีมากๆเลย แต่ไอ้ภาพที่คุณเห็นนะคะ ไอ้ที่ดีมากๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเป็นแค่ มันมันมันดีจริงๆอะแค่แค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่นี้ด้วยซ้ำแต่พอให้โอกาสกลับมาคบหากันแล้วเนี่ย เขาก็จะยังสร้างปัญหาให้คุณทำให้คุณคุณข้องหมองใจอีกเหมือนเดิมแหละ เออเพียงแต่ว่าอ่ะมันอาจจะมีอะไรดีขึ้นอาจจะพยายามพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น เราก็ต้องให้คะแนนในความพยายามของเขานะคะตรงเนี้ยมันก็อาจจะโอเคแหละแต่ว่า เอออย่าอย่าเพิ่งไว้ใจว่าเขาจะเป็นแบบที่ตอนที่เขามาง้อคุณมาขอโอกาสมาขอคืนดีคุณอย่าคิดว่าเขาจะเป็นแบบนี้ตลอดไปเขาดีแค่ในช่วงนี้แต่หลังจากนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะแบบพลิกหน้ามือหลังมือเลยถ้าสมมุติคุณให้โอกาสเขาหรือกลับมาเริ่มต้นกันใหม่อ่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเลวร้ายกับคุณหรือแสดงท่าแท้อะไรออกมาขนาดนั้นคือจริงๆอ่ะเขาก็พยายามจะเปลี่ยนแปลงเขาอยากจะเป็นคนที่ดีของคุณนั่นแหละนะคะแต่อย่าลืมว่าบางครั้งนิสัยอ่ะมันมันเปลี่ยนกันยากอะไรที่เป็นตัวตนจริงๆที่มันฝังรากลึกอยู่ในตัวเขาอ่ะ มันจะมาเปลี่ยนกันง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกมันมันไม่ได้แบบรวดเร็วขนาดนั้นแต่อย่างน้อยๆก็คือโอเคเขาเขามีความตั้งใจเขาไม่ได้คิดจะหลอกคุณนะ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะเขาไม่ได้มาหลอกคุณแต่ว่าโอเค ไอตอนที่มาง้ออ่ะมันก็ต้องทำดีแบบเว่อร์ๆอยู่แล้วถูกไหมก็เวลาเราจะง้อใครคนหนึ่งอ่ะเราก็ต้องแบบยอมทิ้งอีโก้ยอมทิ้งศักดิ์ศรีทิ้งทุกอย่างเพื่อ เพื่อจะให้เขาหายโกรธอ่ะทีนี้ พอได้สิ่งนั้นแล้วอ่ะเขาอาจจะ ไม่ได้ เหมือนเดิมไม่ได้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมอาจจะมีลดค่อยๆลดค่อยๆลดลงมาบ้างนะคะอืม ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณจะให้โอกาสหรือไม่ให้โอกาสจริงๆให้โอกาสมันก็ไม่เสียหายนะคะถ้าคุณยังรู้สึกว่าเออก็ลองดูสักครั้งก็ได้มันเป็นการให้โอกาสเขาให้โอกาสตัวเองถ้าคุณเองก็ยังรักเขายังต้องการเขาอยู่ บางคนเนี่ย พอตัดสินใจเด็ดขาดว่าจะไม่ให้โอกาสอีกแล้วแต่ว่าพอทำแบบนั้นอะ ตัวเองกลับไปรู้สึกคาใจทีนี้มันตัดใจไม่ได้สักทีมันลืมไม่ได้สักทีเพราะมันคาใจ อืม เพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันคาใจ ถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำนะคะ อยากจะให้โอกาสก็ลองให้โอกาสดู ถ้ามันไม่ใช่ เดี๋ยวก็มีเหตุให้หลุดพ้นจากกันเองอะแหละ อืม หรือถ้าคุณรู้สึกว่าโอเค คุณหมดรักเขาแล้ว คุณ move on ไปได้แล้ว คุณไม่กลับไปอีกหรอกอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็แล้วแต่คุณ ก็ดีแล้วนะคะ ถ้า move on ไปได้แล้ว เดินไปข้างหน้าต่อไป ไม่อยากจะย้อนกลับมา ไปหาโอกาสใหม่ๆ ไปเจอคนใหม่ๆดีกว่า อันนั้นก็เป็นสิทธิ์ของคุณนะคะ โอเค จบการอ่านไพ่แล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ